สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
เจอเจอกันนี่แล้วเด้อพี่น้องมื้อนี้ เจอกันใน ในสวนคือเก่าครับ <laughs> เบิ่งหมวกที่ใส่กะ
ในสวนคือเก่า
เฮ็ดสวนแหละพี่น้อง
มื้อนี้อยู่สวนค่ะ
นี่พี่น้อง มีของเสียบมาโชว์พี่น้องด้วยครับ นี่
นึ่งน่องควาย
หนึ่ง น้องควายนะครับน้องควาย
น่องควายเด้อพี่น้อง
ต้องใส่สลาเนาะเด้อยามเว้า
นี่น้ำจิ้มค่ะ
ผักกะ
ผักนำสวนเลยค่ะพี่น้อง
หลายอย่างหลายแนวเด้อครับนี่ อู้
สะระแหน่
สะระแหน่เอ้ยอันนี้ยังก็ผักแพรว
ผักแพรวผักแพรวพี่น้อง <laughs> กำลัง
เว้าคลิปนั้นคือซื้อบ่ออกอยู่ครับเนี่ย
คิดพ้อ มื้อนั้นอยู่นำ อื้อ อยู่นำปากเนาะ คิดชื่อบ่ออกพี่น้องนี่ผักแพรวเด้อค่ะ
แล้วก็มีผักขาผักชะอม
ถั่วค่ะ
มะระขี้นกก็มีสองหน่วยขอรอผู้ละหน่วย
<laughs> ผู้ละหน่วย
<laughs> ผักนานาชนิดเลยครับ
ผักชีลาวพี่น้อง มันแต่ผักนำสวน
กินแล้วก็มีตบท้ายเลยนะพี่น้องกับของหวานข้าวโพดครับ ตบท้ายจากหนองคุ้ย
แก้คาวค่ะพี่น้อง
เบิ่งพี่น้องดู นี่เพื่อนตัวว่าบางดีเด้อพี่น้องเสียบ
ไข่สา ไข่สาเขาว่า
ไข่สา ก่อนสิเขาชมคลิปกะ ฝากกดไลค์กดติดตามเลยเด้อพี่น้องเด้อ
ไข่สา
พี่น้องทุกคนคอมเมนต์มาโอ้นางขายยาก็บ่กดข้ามไปแล้วเนาะเบิ่งให้อยู่บ่นะ นี่พี่น้อง เดี๋ยวซิมซิมกันพี่น้องซิมกัน อู้ แก้ว
อืม
น้องควาย
น้องควาย
หากินยากเด้อพี่น้อง
ควายเพิ่นออกลูกเพิ่นโทรมาเอิ้นให้ไปเอาพี่น้อง
มันแซ่บเด้อครับ ผู้ละคนก็ว่าถ้ามันเฮ็ดแจ่วเพียเนาะ
อืม
แจ่วกับขม
เราเบื่อขม เฮ็ดจิ้มเฮ็ดแจ่วพริกสด
บ่ได้เตรียมไว้ครับ
ไข่สาค่ะ เอ้ย
เสียบเด้อพี่น้อง
อันอันนี้อันนี้อิหยังเขาบุ
เออ
พังผืดบ่ <chuckles>
จัก เออพี่น้องหากินยากเด้อครับเนี่ย
มันกินยากอีหลี
ผู้ลางคนมันก็สิบ่ฮู้กินเนาะ ถือกันแฮงพี่น้อง
สะระแหน่
ช่วงนี้ก็ผักขาย มีแต่ผักชีจีนเด้อครับ
ชีนต้นหอม ชีลาวค่ะ
สลัดก็กำลังใหญ่พี่น้อง
ให้มะระเรา มะระ สองหน่วย มะระเกิดเองนำรั้วพี่น้อง อืม หน่วยใหญ่ แซ่บบ่
แซ่บแซ่บ ถึงว่าน้องๆขึ้นหน้านี่แซ่บเบิดเลยพี่น้อง <laughs>
ไข่สาเราพี่น้องแซ่บ
คั่วนี่หวานเนาะ
ถั่วมาจากสวนพ่อค่ะ
คำใหญ่เด้อพี่น้อง หากินยากเด้อพี่น้อง น้องควาย
อ่อมก็แซ่บเนาะ อ่อมใส่ผักกูดลาว ผักอีเลิศ
ข้าวโพดกับปลูกได้ หามือหกมือนี่เด้อครับ
เกิดดีคักพี่น้อง
กำลัง
ข้าวโพด
กำลังได้สองใบสามใบ
เกิดดีคักเนาะ
อืม
มาถูกฝน
แมงวัน แมงวันก็อยากนำคนเนี่ยเนาะ แต่ว่าบ่ให้เขากินนำดอกแมงวัน
สุดกาสลัดพอลงแป้งเนาะ
ไข่ซานี่บ่เกินไข่สา ไข่สาบ่แม่นไข่ควายเด้อครับไข่สา
น้องควายคือใหญ่กว่าน้องวัวนะ
น้องสร้างคือใหญ่เนาะน้องสร้าง
น้องใหญ่เด้อพี่น้อง ใหญ่แรง ได้มาแล้วก็เอามานึ่งค่ะ
พี่น้องลางคนเพิ่นสิบ่รู้กินเด้เนาะ
อืม ส่วนมาก มันจะทางอีสานน่ะกินเนาะ น้องวัว คนไทยเพิ่นบ่ถนัดปานใด หากินยากนำล่ะพี่น้อง
ถั่วนี่หวาน
กินผักแพรว
แพรวก้อยกุ้ง ผักนี่ปลูกง่ายเด้อครับ เสียบเกิดเลย มื้อนี้อากาศดีเด้อครับบ่ร้อน จักหน่อยก็เข้าหน้าร้อนแล้ว ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วเด้อครับกำลังตก จักหน่อยก็ เก็บเห็ดขอนเนาะ
แดดส่อง
เห็ดขอนเด้อสิออกก่อนเขาเวลาฝนตกเห็ดขอนแล้วก็มาเห็ดเผิ้ง เนาะเห็ดตับเต่า ฝนตกชุกๆกับพุ่นล่ะครับเห็ดละโงก
โอ้ เพิ่นหน้าแหล่เนาะ
ข้าวโพดนี่ครับ สงกรานต์พอดีด้วยครับ ไปเก็บ
การได้เก็บขาย
บางที่ก็อาจสิก่อนน่ะเนาะก่อนน้อย
แต่คันหน้าร้อนนี่เขาสิ อันนี้อยู่
ๆแก่ไว
แก่ไว
มันสิบ่คือหน้าหนาวเนาะหน้าร้อนมันสิแก่ไว โอ้ยใหญ่แฮงพี่น้อง
หอมแขก
โอ้แมงวัน แมงวันก็รู้จักของแซ่บเนาะ
เออ เคยสิกินเบิด
บ่เบิดแล้ว
น้องใหญ่ปาน เบิดก็เอาไว้ออมต่ออีกอะ หาผักอีเลิศมาออมใส่
กินบ่เบิดดอกพี่น้อง
ผักชีลาว
กินแต่แค่อิ่มไปแล้วครับ
อยู่ซื่อซื่อไว้กินกับข้าวเด้อค่ะ
น้องบักใหญ่เนาะ คนสองคนกินกล้วยเบิดเป็นโตเนาะปวดแล้ววะ ผักก็หลายโพดเนาะจะกินผักหยังดี น้องควายน้องควาย มักมักได้ก็ตัดเอาเลยพี่น้อง
ซื้อเพิ่นมา เอิ้น สั่งเพิ่นไว้พี่น้องกลัวเพิ่นไอ้ควายเพิ่นออกลูกเพิ่นก็เอิ้น ไปเอาเพิ่นขายให้สองร้อย น่องหนึ่งนี่ หลายจักโลบุสองสามโลสี่โลพู้นบ่ น่องบักใหญ่ นี่ หอมมาหายงามคัก เอาไป
อิ่มแล้ว ตบท้ายเลย ของหวานเด้อพี่น้อง ข้าวโพด ข้าวโพดปลูกกำลังน้อยๆได้กินฟักแล้วเด้อ
ผมเอามาฝาก
โพดก็มาฝาก
อันนี้ข้าวโพดหวาน
ข้าวโพดหวาน บ่แม่นซุปเปอร์นะครับเป็นข้าวโพดหวาน ตัวนี้ฟักน้อยนะครับนี่ฟักใหญ่เขานี่
กำแขนพี่น้อง
ใหญ่แห้งเขา
ใหญ่กว่าแขน
อันนี้เพิ่นเอามาฝากครับบ่ได้ซื้อคือว่าเขามาฝาก สวนข้างๆเอามาฝากครับผม หวานหวานอีหลี ข้าวโพดหวาน
อันนี้ก็เอาไว้ออมเนาะที่หมู่เบิดหนองใหญ่ โพดต่อ
แมงวันก็อยากของวันเนาะ
ต้นตุ่มตัวนั้นงาม
กินบ่เบิดพี่น้องเอ้ยเหลือเป็นครึ่งเลย
ออมแต่ไปเลยไปเลย
ไผ
นี่ละ
ไม่เหลืออยู่ไส
มันเสียเสีย
มีอยู่นะอะ
มี เอามาปลูกไว้เห็นโยนเหยียบเหยียบ
เหลือมักหุ่มจ้ะ
บก
กาลายเนาะ
ฮะ
ที่การบินเต็ม
มันเห็น อันนั้นจะเป็ดไหม เป็นป่าจะเป็ดห้องอากอากอากอยู่
ตานะ
ไปบอก อย่าเอ่ยให้เบิ่งให้อย่าเอ่ยว่าโอ้กูก็จักสิได้อยู่บ่ได้อยู่ ฟ้องให้น้องผู้ใหญ่
อิ่มแล้วเด้อพี่น้องว่าสิ อิ่มทั้งน่องงัวอิ่มทั้งข้าวโพด อิ่มทั้งผัก ผักกะหลายโพด ป้าเฮา
เนาะ
อิ่มแล้วหนีไปหานอน <laughs> กินอิ่มแล้วก็หนีไปหานอนนอนเว้นตัวเนาะ สวนก็บ่ทันมีแนวเฮ็ดเดี๋ยวจักหน่อยพู้นแหละ <laughs> ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมด้วยครับผมขอบคุณที่ กดติดตามช่องให้ด้วยครับ ขอบคุณพี่น้องทางเพจขอบคุณพี่น้องทาง YouTube ด้วยครับผม เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
ค่ะ
อีสานมักม่วน